ในสายตาที่เราสบกัน ทุกความรู้สึกมันชัดเจน เธอใกล้เข้ามาใจฉันเริ่มเต้น ทุกสัมผัสมันช่างหวั่นไหว แค่เพียงหนึ่งสัมผัส จากเธอ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะล่องลอย ไม่มีคำพูดใดๆต่อไป มีแค่เธอและฉันในเวลานี้ ใจฉันสั่น ทุกครั้งที่เธอมองมา รู้สึกว่าเราสองคนกำลังเดินทางเดียวกัน เธอขยับเข้ามา หัวใจมันเต้นแรงไม่อาจต้านทานสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แค่เพียงหนึ่งสัมผัส จากเธอ
พี่มิ้นคะ มีผู้ชายที่ชื่อนัทมาหาค่ะ
มิ้น มิ้น
เอ้า มาไวจัง
ดีใจจังเลยได้เจอมิ้นอีกครั้ง เหมือนเรื่องสมัยเรียนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลยเนาะ
ใช่ ตอนนั้นสนุกมาก นัดก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่า ขอโทษนะที่ตื่นสายอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนัดโทรเคลียร์กับที่ค่ายเพลงให้ เออมิ้นนัดมีอะไรจะบอก FC ที่ฟังเพลงของมิ้นอ่ะ ชอบเพลงของมิ้นมากรวมถึงพี่ๆที่บริษัทด้วย
จริงเหรอ
จริง
ดีจัง
อ๋อ มีหนังรอบพิเศษ เรื่องใหม่ไปดูด้วยกันไหม
ไปสิ ไปแต่งตัวนะ
ฮัลโหลครับ อ๋อวันนี้ ผมต้องเข้าออฟฟิศช้านิดนึงนะครับเผอิญว่ามารับ มิ้นท์สายอะครับ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆครับ ครับขอโทษจริงๆครับ ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเลยครับโอ้น้าต้องขอโทษจริงๆนะครับขอโทษครับครับ
หรือว่านี่คือหนทางที่พาเราให้ต้องห่าง กัน ความรักที่เคยผูกพัน ค่อยๆลอยไปจนไกลเกิน การกระทำของเรา เป็นเหตุให้ความรักนั้นจบลง หรืออาจเป็นหนทาง ที่เราต้องจากกัน
รุ่นพี่ดูเครียดๆนะคะ อันนี้กินช็อกโกแลต จะได้อารมณ์ดีขึ้น พลอยอยากรู้จังว่าช็อกโกแลตหวานไหม ขาเป็นอะไรมากไหมเนี่ย รุ่นพี่ดูเครียดๆนะคะ ให้พลอยช่วย แก้เครียดให้ไหม
ในสายตา ที่เราสบกัน ทุกความรู้สึกมันชัดเจน เธอใกล้เข้ามา ใจฉันเริ่มเต้น ทุกสัมผัสมันช่างหวั่นไหว แค่เพียงหนึ่งสัมผัสจากเธอ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะล่องลอย ไม่มีคำพูดใด
เฮ้ยทำอะไรของเธอเนี่ย
พลอยก็แค่อยากให้รุ่นพี่อารมณ์ดีอะค่ะ
คนยิ่งรีบๆยังมาลืมของอีก แหมพี่มิ้นไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนั้นเลยพลอยแค่หยอกเล่นกับรุ่นพี่เฉยๆค่ะ
นี่ฉันเข้าใจไม่ผิดจริงๆ ทำไมต้องใกล้ชิดกันขนาดนี้ด้วย สรุปเธอสองคนเป็นอะไรกัน
เซียน มิ้นกับนัทเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ทำไมไม่เชื่อใจกันบ้าง
หรือเราไม่เคยรักกันเลย
หรือว่านี่คือหนทางที่พาเราให้ต้องห่าง กัน ความรักที่เคยผูกพัน คงเคยลอยไปจนไกลเกิน การกระทำของเรา เป็นเหตุให้ความรักนั้นจบลง หรืออาจเป็นหนทาง ที่เราต้องจากกัน หรืออาจเป็นหนทาง ที่เราต้องจากกัน
รุ่นพี่ต้องลองถามใจตัวเองดูดีๆ ว่าจริงๆแล้ว รุ่นพี่ต้องการอะไรกันแน่ค่ะ
มีเพียงเรา แค่เธอกับฉัน ทุกเรื่องราว ผ่านพ้นไปด้วยกัน ไม่ต้องการ สิ่งใดนอกจากนี้ เพียงเธอกับฉัน เพียงแค่เราสองคน